สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีมื้อโชคมื้อหมานค่ะ สวัสดีค่ะมือกล้อง
สวัสดีครับ
เป็นจั่งใดเนี่ย อาการบ่สำบาย
อาการเมื่อวานแย่แน่ มื้อนี้ก็โอเคแล้ว
มื้อนี้สิไคแน่
เพราะว่าเมื่อวานนอนพักผ่อนเบิดมื้อเบิดคืน
บ่ ไคแน่
กินยาพร้อม ไคแน่ อิ่มแล้วเด้ ผู้บ่าวไทบ้านเข้ากรุงเทพฯ เทื่อแรกนั่นนะ หิวแฮง ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกิน
จ้า
สั่งก๋วยเตี๋ยวพิเศษชามบักใหญ่หนึ่งเนาะ กินอยู่ในกรุงเทพฯ นะ อิ่มแล้วบัดตานี้เพิ่นก็ลุกขึ้นแล้ว บัดตานี้บิดขี้คร้านพร้อม เพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นก็ว่า ไคแน่ เพิ่นว่า ภาษาอีสานเป็นจั่งใด ไคแน่นะ
ไคแน่
ไคแน่
เอ้ย สิไคแน่บัดนี้
สิไคแน่ก็คือพออยู่
อิ่มแล้ว
แต่ว่าเพิ่นไปอยู่
ค่อยยังชั่ว
แต่ว่าเพิ่นไปเว้าอยู่กรุงเทพฯ ติล่ะ เว้ากับคนไทยติล่ะ
เออ
ไคแน่ เพิ่นว่า
เขาก็ลุกใส่เพิ่นแล้ว
เขาก็ลุกใส่ขุมตาโลดแล้ว
ข่อยนี่ละแน่ ว่าซั่น เออ แน่แน่ แน่แน่ แน่แน่
มื้อนี้มือกล้องก็ไคแน่แล้ว
มื้อนี้นะแน่แน่ แน่แน่นะเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่ข่าว เบิ่งแต่ข่าวน้องนุ่น ดำดงเนาะ
น้องนุ่นดำดง
ภาวะแบบนี้เพิ่นเอิ้นว่าภาวะรับมือกับความดัง รับมือกับความสำเร็จบ่ไหวเด้พี่น้อง เพราะว่ามัน
ตั้งตัวไม่ทัน
มันตั้งตัวไม่ทัน อันมื้อนี้ก็เป็นวันๆ อยู่ ย่าน
แต่ก็ต้องซ้อมไว้เด้
รับมือกับความรวยบ่ไหว
แต่ก็ต้องซ้อมไว้
ถึงรางวัลที่หนึ่ง ว้าย ว้าย พี่น้องเอ้ย
ซ้อมไว้
มันเป็นภาวะทางจิตใจ มันจะมีความเครียด มันต้องมีคนให้คำแนะนำเนาะ
เออ
เออ มันจะมีความเครียด
เขาเอิ้นว่า มันมีนิทานเว้าอยู่เด้ สาวน้ำยืน พ่อใหญ่อันหนึ่ง
อันใดล่ะ
ซื้อรางวัลที่หนึ่งไว้ห้าใบ ปัตตานีก็เลยไปคุยกับหลวงพ่อ คุยกับหลวงพ่อ
ว่า
หลวงพ่อก็เลยว่า
ว่าจั่งใด
อันโยม
จ้ะ
คันถืกรางวัลที่หนึ่งห้าใบ 30 ล้านนี่
จ้ะ
โยมสิเฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดจั่งใด
อันพ่อใหญ่นั่นก็เลยบอกว่า อันข้าน้อยก็สิมอบให้หลวงพ่อเบิดเลย 30 ล้าน
เอา
หลวงพ่อช็อกเลย บัดตานี้หัวใจวายตายเลยบัดตานี้
บ่ทัน
ปรับตัวบ่ทัน
รับบ่ไหว
บ่ทันได้ถืกซ้ำเด้
รับตัวบ่ได้ รับบ่ไหว แม่นบ่ เออ
บ่ทันได้ถืกซ้ำเด้
มันมาเร็ว คือว่าเนาะ มันได้หลายอย่าง
คันถืกแน่ก็สิไค
อันเว้านี่เป็นเว้าเรื่องจริงอยู่เด้นี่
เรื่องโชค
เว้าเรื่องโชคเรื่องจริงนะ คืออีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ เอ้า เนี่ย ถ้าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย จัดการบริหารเจ้าของบ่ได้เนี่ย ก็จะเป็นแบบลักษณะคือว่านี่ล่ะ
โอ้ย ชิวๆ อีหล่าบ่ได้สนใจ
แต่สำหรับอีหล่านี่ผ่านมาแล้ว
บ่ได้สนใจหยัง
ดรามงดราม่าผ่านมาแล้ว แม่นบ่
ดราม่าโลด
ภาวะโน่นนั่นนี่ที่บอกว่า เออ เหมือนน้องนุ่นเพิ่นน่ะเนาะ อีหล่านี่ก็ผ่านมาแล้วคือว่า
อีหล่าแกร่งแฮง
เพราะฉะนั้นนี่ล่ะ ภาวะพี่น้อง ภาวะรับมือกับความดัง รับมือกับความสำเร็จไม่ไหว เขาเจ้าว่าเนาะ แต่ว่าคิดว่าจะบ่ไหวก็ต้องไหวได้มื้อนี้
ห่วย
รับมือกับความรวยนี่
จั่งใดก็สิต้องตั้งสติไว้ดีๆ ซั่นแล้ว
โพสต์เล่นๆ พี่น้องก็มา ไหวๆ ต้องไหว ต้องไหว
12 ล้านแค่ชิวๆ กันซั่นละเนาะคิดไว้
เออ
ต้องไหว คิดไว้ คิดไว้
ต้องไหว ต้องไหว ว่าซั่น เออ
ต้องไหว เอา โอ้ย
จักแม่นพากันซื้อตัวใดดอกล่ะ
จิบจิบ ว่าซั่นนั่น
แต่ว่าได้ยินลูกสาวเว้าว่า
คันเว้าสิซื้อตัวใดนั่น
เป็นหยัง
บ่เคยออกเต็มปากเต็มคำจักเทื่อเด้ อุ๋งอิ๋งเมื่อคืนหน้าเวทีบอกเอฟซี
ซื้อไว้แล้ว ซื้อไว้แล้ว แต่ว่าบ่ได้ดอกเด้อ หาบ่ได้ดอก อันเลขพ่อกานต์ชัยนะ หาบ่ได้ อีหล่าว่าซื้อเอาโลด เลขรถพ่อกานต์ชัยนั่น
น่ะ
ออกแน่นอน
บ่เคยบอกเว้าเต็มปากเต็มคำจักเทื่อเด้สาว
มั่นใจแฮงเนาะ เมื่อคืน แม่น บอกเนาะ มั่นใจแฮงแหม
บัดตานี้พ่อกานต์ชัยเพิ่นก็ไปรับรถ
ไปรับแล้ว มื้อนี้ ยินดีนำเด้อ อ้ายเอ๋ย แสดงความยินดีนำ ทะเบียนรถ 3360
ซาวคูณซาวตายข่อย สิว่าใจหัวใจวายตาย
สิเว้าให้ฟัง มื้อนั้นที่ว่าอธิษฐานไว้ว่าพ่อกานต์ชัยอ่านไลน์แหน่เด้อ อ่านตลอดพี่น้อง
แน่
แล้วก็บอกแต่เฮิงแล้วล่ะ หันหาซื้อบ่ได้คือเก่า เพราะว่าลาวบอกแล้ว เพิ่นยังบอกอีกได้ความลับเด้อ เพิ่นว่า <laughs> ลับจังได๋ <laughs> เขาฮู้กัน
ลับจัง
ทั่วบ้านทั่วเมือง สาวน้ำยืนเอาคลิปลง เขาก็มาพิมพ์บอกพอแฮงแล้ว
เขาฮู้ก่อนสาวน้ำยืนอีก
ลาวก็สิบอกไปทุกคนแบบนี้ล่ะ ลาวก็สิบอกความลับก่อนเด้อ
ความลับเด้อ เออ ได้รถใหม่ดีใจนำ
ดีใจนำได้หลายอ้ายเอ้ย แม่น ดีใจนำ มัน
ขอนแก่น ทะเบียนขอนแก่นได้นั่นน่ะ
แม่น โชคๆ หมานๆ เด้อค่ะ สู่คู่สู่คนนั่นล่ะ ทะเบียนรถพ่อกานต์ชัย ทะเบียนรถพ่อต้นก็เบิ่งไว้แหน่เด้อพี่น้อง
เนี่ย
มื้อนั้นชนกันสี่คันรวด
ชนตูดเด้เนาะ
แม่น แล้วมันเป็นคืนตอนที่สาวน้ำยืนไปบ้านไผ่ แล้วคุยกันเรื่องทะเบียนรถพอดี คุยกันว่าตอนนั้นรถมาดับอยู่บ้านอีหล่านั่น เพิ่นถืกเลข แล้วมื้อถัดมาแล้วว่า เอ้า รถไปชนกัน เขามาชนท้าย เพราะฉะนั้นก็เบิ่งๆ ไว้นำ 1445 บ่ ประมาณนี้ อันนี้เว้ากัน เว้าสู่กันฟังเนี่ยพี่น้อง บ่ได้ใบ้หวยนะ
บ่ได้ให้มางมงายเด้
แต่เว้าสู่กันฟัง
แต่ว่าอีหล่าบ่เคยเว้าเต็มปากเต็มคำแบบนี้จักเทื่อ พี่น้องเอ้ย
กะจักสิว่าจังใดเนาะ จักสิรถพ่อกานต์ชัย จักสิรถพ่อลุงดาปะตานี่
แล้วแต่ละ
เอ้ย
นางงามรถสไลด์ รถสไลด์อันนี้
แต่ว่าเลขฝันพ่อกานต์ชัยนั่นไปตรงกับรถสไลด์พุ้นเด้
โอ้ 310
301
301 บ่
แม่นๆ รถพ่ออันนั้นน่ะ 310 บ่
เห็นเอฟซีทักมาอยู่เด้
ว่า
301 อะ
ทักมาว่าจังใด
เพิ่นพากันถืกเวียดนามบ่หรือหยังจังใดนี่ล่ะ
จักเด้
มันสิปานนั้นซะบ่เดี๋ยวนี้ สิจับหยังสิขึ้นหยังนั่งหยังก็สิเป็นห่วยออกไป
เห็นแต่เพิ่นพิมพ์ไว้ จักออกตัวใดดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าหมานหมานหมาน ว่าซั่น
โอ้ ดีใจนำซั่นตอนละเนาะ
แม่ อ่ะ
นี่ล่ะ
เขาเจ้าไปทั่วทุกประเทศแหม พี่น้องเฮานะ
บ่
เอฟซีเพิ่นไปทั่วทุกประเทศ
โอ้
เป็นคนมักท่องเที่ยว
ไปท่องเที่ยวทุกประเทศเลย ลาว เวียดนามแม่นบ่ มาเลเซียจั่งซี้
บ่ฮู้ แต่ว่าเห็นแต่เขาเจ้าไปเที่ยวทุกประเทศนะ สาวน้ำยืนละงึดงึด บัดที่เฮาเฮ็ดคลิปออกไปแล้วเขาเจ้าก็พิมพ์มาโลด ก็
ดีตัวละ มีแต่คนรวยๆ มีค่าตั๋ว
พากันไปเที่ยว
ค่าตั๋วเครื่องบินทุกประเทศเนาะ แม่น
แม่น สาวน้ำยืนเอาแต่ในไทยนี่ละ
ท่องเที่ยวในไทยใช่ไหม
เอาในประเทศนี่ล่ะ
อุดหนุนรัฐบาลเนาะ ส่งเสริมรัฐบาล
จักสองใบเท่านั้นล่ะเนาะ
อันตัวละ
ซื้อไว้แล้วนะ ซื้อไว้แล้ว ซื้อตัวใดล่ะพะสิวาน ลอตเตอรี่ ใช่ล่ะ ได้ตัวใดเนาะ ได้เนาะ
ได้ตัวใด
ซื้ออีหลีได้บางหัน ซื้ออีหลีได้บางหันนี่
ได้กินข้าวเมื่อกี้บ่ ได้เลยบ่
แม่น ได้เลย
ตรงเป๊ะอยู่บ่
ได้เลย รางวัลที่ 1 เลย โอ้ย เตรียมตัวรับมือกับความสำเร็จอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ได้ เตรียมตัวรับมือกับความสำเร็จ
แม่น จักเอาไว้ไว้ไสดอกพี่น้องเอ้ย มันสิหาเห็นบ่ล่ะ
บ่ายวันนี้นะครับ
เอา จักอยู่หม่องใดดอก หายไปทางใดดอกพี่น้องเอ้ย จักสิได้บ่ดอก อ่ะ บ่เป็นหยัง หาบ่เห็นแล้วค่ะ เอาเป็นว่ามั่นใจโลด เตรียมขึ้นเงิน 12 ล้าน มันหมานสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง บ่มีหยัง คุยกันเล่นๆ
คุยเล่นๆ ให้ฟังว่า ลูกสาว
จ้ะ
อีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่เคยเว้าเต็มปากเต็มคำจักเทื่อเลย
ซื้อเอาโลด เลขรถพ่อกานต์ชัย ถืกแน่นอน <laughs> ออกแน่นอน เดี๋ยวว่าอีหยังนี่ล่ะ
รอลุ้นกันอีกบ่จักชั่วโมงดอกพี่น้อง
เฮ้ย ก็เลยว่าสร้างว่าทะลุ ก็เลยว่า <laughs> พ่อกานต์ชัยสิบ่เต้นอยู่โยงโยงอยู่บ่ปานนี้ เอ้ยเนาะ มันหมานเด้อค่ะ สู่คนเนาะ เอา ตามเบิ่งลูกสาวมื้อนี้ก็อยู่ทางพัทยานี่เนาะ
เขาตาโล
พัทยา ไปฮอดไปถึงพู้นกินหมึกช็อตแต่เช้าเลย ฟาดไปสองโตพี่น้องเอ้ย <laughs> มักหลาย เอาละพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว้าย จะปล่อยมือมาจังใดก่อนนะ
ทางตรงเด้ ในหมู่บ้าน